เฮ้ย
โอ้
เสือเนี่ยเสือเนี่ย
เออเออ เฮ้ย ไม่กลัวพี่เสือเหรอมิ่งเฮ้ย พี่เสือตัวใหญ่ เฮ้ยได้แล้วครับเฮ้ยได้แล้วได้แล้วครับเฮ้ยเฮ้ยเหยียบเหยียบเฮ้ยเฮ้ยนึกว่าแต่จะเหยียบ เอาไปให้แม่กินด้วยแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่ <laughs> ไปใส่
เอ้ยเอ้ยเอ้ยมิ่ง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 เอ้ยเอ้ยหยุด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 เอ้ย
มากอดพ่อเปามากอดแล้ว จะขั้นนี้อย่างเนาะมิงเนาะ เอา เอา สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ โอ้โหมาถึงแล้วครับ อุ้ยอุ้ยไปไหนเนาะไปไหนเนาะ ไปไหนเนาะบัดทีนี้เนาะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอุ้ยพ่อครับ พ่อครับเสือตัวใหญ่มากเลย เสือตัวใหญ่มากเลยครับ
มัดบ่ได้เฮาต้องปล่อยเวลาเรียนสิบ่เร็วนะ เวลาวิ่งจะไม่เร็ว ไปได้ไหนไปไหนบ่ได้เนาะ
พามาป่วนวัดนะคะแม่แม่ <laughs> ตอนนี้ผมมาเที่ยววัดป่าอาเจียงครับแม่แม่ครับเห็นไหม เห็นช้างเพิ่นนอนบ่เนี่ยเห็นบ่นั่น
นี่มาลงมา
เพิ่นข้านเห็นบ่
ผมลงนี่เยอะ มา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 
หาพวกอ้วนแล้ว
มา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  นี่
เดี๋ยวไปเล่นกับกวาง กวาง หรือว่าพี่เสือพี่มิ่ง
ไปดูหัวเรือ
ดูพี่เสือตัวใหญ่มาก
เห็นไหมเห็นไหม
พูดบ่ได้เอาสูมา
บกคุณทหารที่ว่ากล้าเล่น
ไม่กล้าวิ่งนะคะไม่กล้า ยังไม่คุ้นนะคะ ไม่คุ้นชินนะคะ
ยิงมามามากินน้ำแล้วมามา
นิ่งเลย <laughs> นิ่งเลยครับนี่
ยิงมามามายิง
กินน้ำแล้วกินน้ำแล้ว
มามามา
นี่หนึ่งกินน้ำเร็ว
มาเร็วมาเร็ว
มากินน้ำปะ
มามามา
กินน้ำเร็วมา มา นี่ กินน้ำปะ
มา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 
มากินน้ำพูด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 เร็วเร็วเร็ว
มามามา
เร็วมามามา
มามามา
บ่กินครับบ่กิน
มา มาเลย มาเลย
โอ้
เสือเนี่ยเสือเนี่ย
เออเออ เฮ้ย ไม่กลัวพี่เสือเหรอมิ่งเฮ้ย พี่เสือตัวใหญ่มาก <laughs> พี่เสือครับ พี่เสือครับ
สั่งพยานเสือป่ะ
<laughs>
เฮ้ยดอกไม้ลงมา เฮ้ย สั่งพยานเสือป่ะ เราต้องปล่อยสู้นะครับเวลาเพิ่นตื่นถ้าแม่นเอาขึ้นบ่ได้อย่าเพิ่นเรียนเร็ว
พี่เสือมาแม่พี่เสือมาเล่นกับผมแน่ผมมามีเพื่อนครับ <laughs> พี่เสือครับผมมามีเพื่อนครับ
หาเพื่อนเรียนนี่ เพื่อนนะ
ก่อน
เพื่อนนะ
เฮ้ย
เฮ้ยมันจะแตกของเราพอ
<laughs>
ไป
เอออุ้ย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 มันหยังนอกไปที่นี่นอก
คิดฮอดแม่ คิดฮอดแม่แล้ว คิดฮอดแม่แล้ว
<laughs> กินไหมน้ำนี่
ว่าคิดฮอดแม่หาแม่กัน
กินหอดแม่แล้วโอ้
มีการเบรกอีก
<laughs> ไม่เย็นไม่ยังให้ผมกินบ่นี่อุ้ย
มา
มีการเลี้ยวกลับอีก
มันได้กินเนี่ย
มีการเดินไปแล้วก็เลี้ยวกลับนะคะโอ้โห
มา
จมูกดี มาก <laughs>
โอ้ย
อุ้ยได้แล้วครับอุ้ยได้แล้วได้แล้วครับอุ้ยอุ้ยเหยียบเหยียบอุ้ยอุ้ยนึกว่าแต่จะเหยียบ เอาไปให้แม่กินด้วยแม่อยู่นี่ลูกแม่อยู่นี่ <laughs> ไปใส่เนาะได้กล้วยแล้วสิไปใส่ <laughs> ได้กล้วยแล้วจะวิ่งเลยนะคะนี่โอ้ ไปแล้วไปแล้ว <laughs> ลมเย็นดีครับลมเย็นสบายนะคะ ร่มไม้ เยอะเลยนะคะ ผมขออ่านเดินสำรวจนะครับ เสียงหยังมิ่ง เฮ้ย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 
นี่บอกเป็นยังวะ เสียงทองไง เสียงทองไง
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
งานกวน ไปกวนได้ไปกวนกล้วย
ไปป่นกล้วยน้ำพ่ออ้วนอีกแล้ว พ่ออ้วนเอามาเลย
ไปกวนกล้วยนี่น่ะ คุณน่ะ
ไม่ไปไหนเลยมาอ้อนขอกล้วยขอ
มันไงเถียง ไม่ยากหรอก ตัวเป็นไงวะ
ไป แตกบอกเลย
มาไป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 
ว่าไปเลย
ไปไป ไปไป
อาจจะได้กินอ้อน
หาเสบียงอย่างเดียวเลยครับ หาเสบียงอย่างเดียวเลย
คนเสบียงเนาะรถเสบียงอยู่ใกล้เนาะ
พุ่นนะพุ่นนะพุ่นนะ
ไปไปไป
พุ่นนะ
ไปไป
ขอบคุณครับกัน ขอบคุณครับ
เอา กูมาเรียบร้อยเลย
ขอบคุณครับ
สวนเด้งครับ
<laughs>
ครับก่อน
อันนี้ช้างน้อยมิ่งมงคลนะคะ
ครับไปดิ
ก็ได้มา
ครับ
เปลี่ยนสถานที่นะคะ เพื่อความคุ้นชินนะคะ ที่วัดป่าอาเจียงนะคะ
มาเลยมาเลย มาเลยกันเอากันเอา
ดูหลักฐานนะคะแม่ดู จะกินอีหยังคุณนะ
พ่น
ครับก่อน
หากินได้
โอ้โห
นั่งลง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 
อ่ะนั่งลงเร็ว
นั่งลง
หนังลงเบิ่ง
นั่งลงเร็ว
นั่งก่อน
เอา
ครับก่อน
เบิ่งนมเพิ่นเขียวเพิ่น
ปื๊ดคุณนะพวกอ้วนจะขึ้นมิ่งแล้ว
ยกบ่ไหวมิ่งบอกยกบ่ไหวนะพ่อ
รถสุดจะบอลนี่ไปลุกลุก
เอา เอา อ่ะ
เหมือนตัวอะไรก่อนนี่
มิ่งรู้สึกยังไงมื้อนี้
ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะคะ คุณพ่อคุณแม่ FC ทุกท่านนะคะ
ตัดรถตัดทีไปเลย
บ่ไว้เสีย
<laughs> ที่คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ
สามสี่สาม
ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ค่ะ ฝากความน่ารักไว้เพียงเท่านี้นะคะ ฝากรับชมคลิปหน้าด้วยนะคะ คลิปนี้กล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีค่ะ